สวัสดีทุกคนค่ะ เห็นหน้ากันไม่ชัดหน่อยนะคะ วันนี้เน้นเอาบรรยากาศภายนอกกัน เพราะว่าโป๊อยู่บ้านอ่ะโป๊ก็กลัวคนเบื่อไง แล้ววันนี้โป๊ไปทำงานกลับมาก็มาแวะถ่าย รูปต้นไม้ ไม่ใช่ถ่ายรูปสิเอาโดรนบินขึ้นไปดูต้นไม้เปลี่ยนสีสวนสาธารณะบ้านโป๊อ่ะมีต้นไม้เยอะ คุณไปดูวิดีโอนะ ถ้าอยากเห็นนะ ส่วนเรื่องของเราวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่มีสาระสาระ สำหรับทุกๆคนนะ ที่เพิ่งจะ หัดทำ YouTube หัดพูดนะ โดยเฉพาะเน้นๆเลยนะ เป็นรายการที่ต้องพูดพูดเยอะๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นรายการ vlog ของตัวเอง เดินไปอัดไปถ่ายไป แล้วก็พูดเล่าเรื่องไป หรือเป็นรายการที่นั่งพูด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  เล่าเรื่องให้ฟังไม่ว่าจะมีสาระหรือเป็นบันเทิง หรือว่าจะเป็นข้อมูลเพื่อมาบอกต่อให้ทุกคนได้รับรู้กันนะนะ โป้โอ๊ตอ่ะอยากจะให้ทุกคนนะคะ อยากจะเลยเพราะว่าถ้าทุกคนทำได้เนี่ย โป๊ตคิดว่าวิดีโอของคุณน่ะจะน่าสนใจมากขึ้นนะ ถามว่าแล้ววิดีโอของโป๊ตน่าสนใจมากนักหรอโป๊ตไม่รู้หรอกว่ามีคนสนใจไม่สนใจโป๊ตรู้แต่ว่าโป๊ตอ่ะอยากจะทำอยากจะพูด อยากจะเล่าโป๊ตทำในสิ่งที่โป๊ตแนะนำทุกคนไหมทำเพราะการทำวิดีโอของโป๊ตเนี่ยนะ ก็เป็นการฝึกการพูดด้วยเหมือนกัน แรกๆโป๊ตก็พูดไม่ดีหรอก ประเด็นแรกคือ คุณต้องพูดให้ไม่เนิบนาบมากนักนะคะ ไม่เนิบนาบเลยต้องพูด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 ให้มีความต่อเนื่องเนี่ย คุณอย่าคิดว่า มีคนตัดวิดีโอให้คุณ <laughs> อันนี้เหน็บน้องสาวเหน็บน้องสาวเขาก็พูดเนิบนาบเนิบนาบคือโป๊ตเข้าใจทุกคนเขินกล้องนะคะโป๊ตมีวิดีโอที่คุยเอาไว้ให้ฟังแล้วว่าโป๊ตมีเทคนิคยังไงเป็นเทคนิคของตัวเองอะทำให้เขินกล้องเพราะใหม่ๆโป๊ตก็เขินเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้ไม่เขินแล้วเพราะโป๊ตไม่ได้คิดว่าโป๊ตอะพูดกับกล้องโป๊ตคิดว่าโป๊ตพูดให้พวกคุณฟังไงแล้วพูดให้เป็นลักษณะการเล่านะคะอ่ะประเด็นแรกคือเนิบหน้าพยายามพูดอย่าให้เนิบหน้าพูดให้ต่อเนื่องประเด็นที่สองพูดให้เหมือนเราพูดคุยกันอย่าพูดเหมือน มาบรรยายนักเรียนทุกๆคน วันนี้นะคะ คุณครู ได้เตรียมบทความเอามาให้อันนี้ก็เนิบไปใช่ไหมคือคุณลองพิจารณาดูวิธีการที่โปโอ๊ตใช้ก็คือโปโอ๊ตนั่งดูวิดีโอตัวเองแล้วก็ดูว่าลักษณะวิธีการพูดเป็นยังไงนะคะ แล้วถ้ามันเนิบนาบเนิบนาบมากก็ปรับแต่โบ๊ทพูดได้เร็วที่สุดเท่านี้แหละโบ๊ทพูดเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะดีกว่าเนิบนาบคิดเร็วๆเวลาเราคิดอ่ะใครที่พูดไม่มีสคริปต์นะคุณต้องนึกไว้ก่อนว่า คุณจะเล่าเรื่องอะไร แล้วคุณก็พูดต่อเนื่องไปเลยนะ เป็นทักษะนะทุกคนต้องฝึกนะ เพราะว่าโอ๊ตเองน่ะ ที่พูดได้อย่างที่คนเห็นทุกวันนี้ก็คือฝึกเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ไหลลื่นสนุกสนานเท่ากับเน็ตไอดอลวัยรุ่นก็ไม่เป็นไร หลายๆคนที่เขามาดูอ่ะเขาก็ดูเหมือนพี่สาวคุยกับน้องสาวหรือเป็นป้าอย่างเงี้ยคุยให้หลานๆฟังเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเขาก็ว่าอย่างนั้นนะนะแต่ก็ไม่ใช่ถึงกับพูดเนิบหน้าพูดจังหวะห่างเยอะถ้าไม่ตัดนะคุณวิดีโอคุณอ่ะ จะฟังดูแล้วก็รอไปเถอะเอ๊ะเมื่อไหร่จะพูดเมื่อไหร่คำต่อไปจะมานะนะพยายามพูดให้ต่อเนื่องเหมือนที่โบททำอยู่นี่ไงข้อที่สามนะเอาสามข้อพอ เวลาคุณพูดคุณเริ่มต้นวิดีโออ่ะ ไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งหรอก คือเข้าใจว่าทุกคนอยากจะฝากช่องตัวเองให้ทุกคนได้รู้จักอยากจะมีเอกลักษณ์ก็ได้ถ้าเรามีการคิดคำพูดว่าเอ๊ะแต่ละครั้งอย่างโบ๊ทโบ๊ทจะคิดนะแต่ละครั้งที่เปิดวิดีโอมาไม่น่าเบื่อไม่ต้องพูดซ้ำๆเหมือนเดิมโป๊จะชอบคิดเอ้ยทำยังไงให้ไม่น่าเบื่อโป๊เอามาจากไหนล่ะโป๊ก็ไปดูในช่องที่เขาคุยเก่งๆที่ทำรายการดีๆส่วนใหญ่โป๊จะดูรายการทีวีพิธีกรไม่ได้เก่งทุกคนนะคุณคุณก็เลือกดูเอานะก็คิดเอาว่าทำยังไงให้ไม่น่าเบื่อเวลาเราพูดคุยแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ให้เป็นธรรมชาตินะคุณคุณลองดูตัวเองในวิดีโออ่ะเป็นธรรมชาติไหมหรือยิ้มยิ้มแบบฝืนไหม หรือยิ้มแบบธรรมชาติอย่างเงี้ยเวลาจะยิ้มแบบธรรมชาติก็ให้จินตนาการสิ่งที่เรารู้สึกดีมีความสุขแล้วเราอยากยิ้มกับสิ่งนั้นจะช่วยได้นะสามข้อพอนะคะแล้วป้าโอ๊ตจะไปแวะเวียนดูนะคะช่องของคุณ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 ที่ป้าโอ๊ตเคยไปแวะเวียนดูนะถ้าใครที่ป้าโอ๊ตไม่สนใจดูป้าก็ไม่ได้แวะไปนะไม่เป็นไรใช่ไหมคุณคุณเหมือนกันถ้าคุณมาดูช่องป้าโอ๊ตแล้วคุณไม่ได้ชอบคุณก็คงไม่แวะมาอีกเหมือนกันนั่นแหละมันก็เป็นความจริงแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นเห็นเห็น <laughs> ไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ทำวิดีโอกันอย่างสนุกนะคะสวัสดีค่ะ